ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนต่อน,นี้ไปก็จะขอนำเอาเรื่องราวในหนังสือประวัติสมภพปานวาัดบานมโคมาปรารบกบรบรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ทั้งนี้ก็พบว่ามีบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจดหมายติดต่อเกินกว่าพันฉบับว่านาสีประวัติครูพ่อปานเป็นนาสีที่ถูกใจบรรดาท่านพุทธบริษัทมากให้บริการหนึ่งถ้าอ่านบางท่านหรือว่าหลายท่านวยกันว่าพอเริ่มอ่านก็วางไม่ลงทั้งนี้เพราะว่าเป็นที่ถูกใจข้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้อาตมาก็ปลื้มใจที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีอารมณ์เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ทั้งนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่า, <c oughs> าทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่อ่านหนังสือพระหายาก และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเขามักจะถือว่าหนังสือของพระนี่เป็นหนังสือปรามปราอ่านแล้วไม่เป็นที่ถูกใจของบุคคลผู้อ่านนอิบรายการหนึ่งเขาจะถือว่าเรื่องราวของพระเป็นเรื่องราวของสาราวัดเป็นความรู้ที่ไม่ทันสมัยแล้วก็ไม่สามารถจะสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติได้ ให้คนบางคณะท่านจึงไม่ได้สนใจทั้งนี้อาจะมาก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่ดี <c oughs> <c oughs> ความจริงเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่คนจะเห็นว่าดีหรือไม่ดีนี่เราก็ไม่ควรจะโทษท่านผู้อา่านเหมือนกับว่าสมมติว่าเราเองเป็นคน,สนแสดงภาพยนตร์ เป็นคน,สนแสดงมโหรสพหรือว่าเป็นพ่อครัวแม่ครัวนักแสดงภาพยนตร์นักสนแดกสแดงมโหรสพถ้าสแสดงไปแล้วเป็นที่ไม่ถูกใจของบุคคลผู้ชมก็อย่าไปโทษว่าคนชู้ชมมีใจไม่ถึงอย่างนี้มันก็ไม่ถูกเพราะว่านักสนแสดงจะต้องรู้จิตใจคน ว่าคนในถิ่นนี้เขาชอบลีลาแบบไหนถ้ารู้ว่าเขาชอบลีลาแบบไหนเราก็แสดงไปตามนั้นอย่างนี้เขาชมเป็นที่ชอบใจของเขาถิงถึงจะถูกต้องแต่หากว่านักแสดงต่างๆมีความปรารถนาอย่างเดียวว่าจะแสดงตามใจฉันชอบ โดยไม่พิจารณาว่าจิตใจของบุคคลผู้ชมต้องการอะไรและ้นเมื่อบ้คคลในบุคคลผู้ชมไม่ต้องการมีการเบื่อหน่ายและจะไปโทษว่าคนชมตาไม่ถึงใจไม่ถึงมันก็ไม่ถูกนี่เป็นการหนึ่งกับผู้เหมือนกับพ่อครัวแม่ครัวก็เหมือนกันพ่อครัวแม่ครัวปรุงใจปรุงอาหารตามใจตนชอบ แต่ไม่ได้คิดว่าแขกผู้มาหรือผู้ต้องการจะกินเขาต้องการรถประเภทไหนเราทำเฉพาะตามใจเราฝ่ายเดียวอันนี้ก็ต้องถือว่าในเมื่อไม่ถูกปากเขาเราจะโทษเขาไม่ได้เราต้องโทษเรา <c oughs> ข้อนี้มีประมาณชั้นใดาการเขียนหนังสือเรื่องราวของพ่อปายก็เหมือนกัน แต่ความจริงการเขียนนั้นอาตมาไม่ได้รู้ใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็พูดไปตรงไปตรงมาและเป็นการพูดนีบรรดาท่านผู้รู้ทั้งหลายไปอ่านเข้าแล้วก็บอกว่าการพูดนี่เสียงมากที่ว่าเสียงมาก,กเพราะว่าอาตมาพูดตามความเป็นจริงความเป็นจริงของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง ก็นำมาพูดขั้นมาพูดไปตามความเป็นจริงเขา้าก็ปรากฏว่าเป็นที่นิยมขบรนดาลท่านพุทธบริษัทชายหญิงแต่ว่าทั้งนี้อาตมาก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาเก่งรู้ใจญาติโยมพุทธบริษัทแต่อาตมาที่ว่าความเก่งนั้นเป็นความเก่งขบรนดานญาติโยมพุทธบริษัท เป็นผู้มีอารมณ์เข้าถึงธรรมขขงอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆและก็เป็นคนที่มีความต้องการพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระจินวรตรงไปตรงมานีความดีทั้งหมดนี้ยังถือว่าเป็นความดีที่บรรดาเทพุทธบริษัทธ์ทั้งหลายโดยทุนนาได้อบรมใจมาดีแล้วทั้งในชาติปัจจุบันและชาติในอดีต เมื่อมาพบคำวาจาที่กล่าวตามความจริงของกติพระพุทธศาสนาจึงเป็นที่พอใจสำหรับวันนี้ก็คงยังไม่ได้เข้าเรื่องของพ่อปานวัดบานองโครหรือตาลบางสุย่ยนั้นจะขอบอกประวัติความเป็นมาสักนิดหน่อย <c oughs> ว่าทำไมอาตมาจึงเสี่ยงกับกับคำว่าอวดอุตริมนุษธรรม <c oughs> หรือว่าการเขียนหนังสือตรงไปตรงมานัดบรรดาญาติโยมผู้จดบริษัทย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลดีแต่ถ้ว่าเป็นที่ไม่พอใจของคนเลวคนเลวนี่ถ้าเราจะพูดพูดเรื่องศีลเรื่องธรรมนี่เขาจะหาว่าเป็นคนที่คึกเกินไป ถ้าเราจะชวนเขากินเหล้าเมายาไปเท,เที่ยวเจ้าชู้ต่างๆเล่นการพนนันและต้นคนนี้พ่นค,คนนั้นแย่งคนนี้อย่างนี้เขาชอบ <c oughs> แต่ถ้าไปพูดเรื่องศีลเรื่องธรรมเข้าก็หาว่าครืข้อ,อนี้มีประมาณชั้นใดอาศัยกำลังใจขมันดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน อาศัยที่ญาโยมพุทธบริษัทนี้บำเพ็ญความดีที่เรียกว่าบารมีมามากในรายการหนึ่งเมื่อฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรงไปตรงมาก็ชอบใจสำหรับด้านคณะเขาอาอตมาก,ก็เช่นเดียวกันคณะที่นุ่งเหลืองโกนหัวคณะนี้ก็ต้องแบ่งออกเป็นสองพวก คือพวกหนึ่งที่ท่าเรียกว่าอุปสมะชีวิกาที่บวชเข้ามาแล้วอาศัยพระาศาสนากินสร้างศักดิ์ศรีในฐานะที่ตนเป็นคนของพระพุทธศาสนามีผ้าเหลืองเป็นธงชัยจะเดินไปทางไหนก็มีคนเคารพนบนอบแต่ไท้ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนไม่เคารพในศีลเป็นคนไม่เคารพในธรรม เป็นคนไม่เคารพในพระราชบัญญัตปกครองคณะสง์กฎมหาเทระสมาคมและกฎกระทรวงเป็นต้นทำตนว่าเป็นผู้มีอำนาจแต่ว่าจิตใจในหยาบคายมากไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีพระธรรมวินยัยและระเบียบใดๆที่สร้างขึ้นไว้ก็สร้างเพื่อคนอื่นตนเองไม่ประพืชปฏิบัติ นักบวชประเภทนี้จัดว่าเป็นนักบวชท,ที่เลวที่สุดที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการม่โยู่และก็นักบวชอีกประเภทหนึ่งถึงแม้ว่าบาังเอิญท่านจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็นพระราชาคณะเป็นสมเด็จและเป็นสมเด็จพระสังฆราช แต่ได้ว่าท่านทั้งหลายพวกนี้ท่านไม่ได้ติดในโลกกระทำเมื่อเขาตั้งมาก็รับเป็นการฉลองศรัทธาคือโลกกระทำแปลตั้งแปดปะการคือหนึ่งมีลาบลาบสกการะคือเงินทองที่เกิดขึ้นมาท่านได้รับมาแล้วท่านก็สร้างในส่วนสาธารณประโยชน์สงเคราะห์สังคมสอง ตามบังเอิญว่าลาบจะหมดไปก็ไม่สะเทือนใจได้รับยศถาบมรดาศักมาแล้วก็ไม่เมาในยศมีความรู้สึกตนของท่านอยู่เสมอว่าท่านเกิดและแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายยิ่งไม่ถือตัวถือตนเกินไปบังเอิญเขาจะายศไปท่านก็ไม่เสียใจดีไม่ดีกันเลื่อนยศถาบมรดาศักท่านก็ไม่ยอมรับเลื่อน อย่างนี้ชื่อว่าไม่เมาในในยศถ้าความสุขมีจาักการมารมจะเพิ่งเกิดขึ้นท่านไม่สนใจความทุกข์ใดๆไม่จะเกิดขึ้นท่านก็ไม่เดือดร้อนใครจะนินทาว่าร้ายท่านก็เฉยๆใครจะสนเสริญเยินยอท่านก็ไม่ยอมรับพระประเภทนี้ก็มีอยู่มากบรรดาท่านพุทธบริษัท งการเขียนหนังสืออาตมาฉบับนั้นอาตมาพร้อมรับและก็พร้อมที่จะสู้แม้แต่ว่าชีวิตจะเสียไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอาตมานี้โดนมาหนักโดนพระประเภทที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัยไม่เคารพพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ไม่เคารพสังฆานัดนึกว่ากฎมหาเทระสมาคม แต่ได้ว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจวาสนาอาตมาถูกลุกลานมามาดในที่สุดมาตอนหลังที่จะเขียนหนังสือหลวงพ่อปานเป็นจังหวะเวลาที่ป่วยมาก่อนหน้านั้นถึงสองปีเศษอาการป่วยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมันอาเจียนทุกวันฉันอาหารเข้าไปจะน้อยก็ตามจะมากก็ตามมันก็อาเจียน ว่าการที่อาจเจียนและก็แรงก็จะมีเดินไปไหนก็ส่วนลมบางทีนั่งคุยอยู่ดีๆพอลุกก็หน้ามดุดซถ้าไม่มีอะไรเป็นที่เกาะก็ลมเป็นนั้นว่ามันนั่งพิจารณาถึงชีวิตก็คิดว่านี่เราน่าจะตายซะแล้ว <c oughs> ความตายคืบคืบคลามเข้ามาเป็นนั้นว่า ก็มันนั่งคิดในใจว่าการเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นของธรรมดาถ้าเราเองเราก็เคยตายมาแล้วหลายวาระ,ะเฉพาะในชีวิตนี้แต่ชีวิตที่แล้วแล้วมามาถอยหลังไปดูอัตภาพอันนั้นก็เห็นว่าชีวิตกับอัตภาพที่ผ่านมานี่มันนับไม่ถ้วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตที่เป็นสัตว์เดรัจฉานมีปริมาณ กว่าชีวิตที่เป็นมนุษย์ไม่รู้กี่พันเท่าและชีวิตที่ผ่านความเป็นมนุษย์มาก,กมาก็แสนมากนอกจากนั้นยังจะเป็นสัตว์นรกจะเป็นเปรตแต่สุรกายเป็นสัติเรนชานอีกก็เยอะการเป็นเทวดาและเป็นพรหมเราก็เคยเป็นมา นี่พูดอย่างนี้นะก็พูดไม่กลัวใครจะฟ้องไม่กลัวใครจะล่าเกาหาเหมือนกันทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องสู้กันละต่อไปนี้รัชชีที่มีก็อยู่ในเขตพระพุทธศาสนามีกำลังมานานแต่ต่อไปนี้เราจะก้มหัวให้แกรัชชีไม่ได้ เวลานี้อรชีมีกำลังใหญ่แต่้ว่าท่านที่ทรงความดีก็มีกำลังมากการต่อสู้กับรัชีต่อไปนี้ก็ต้องหนึ่งต่อสู้ก็เนื่องพระธรรมวินยัย 2. ต่อสู้ก็ในเหตุผลและก็สต่อสู้ก็ในการทำลายล้าง <c oughs> ถ้าลูกรานหนักเมื่อไรตามที่แล้วมาโดนมาแล้ว เริ่มตั้งแต่ปีพศ2 5 0พเป็นต้นมา <c oughs> และก็ได้ถูกอรารัชีพวกนี้ลุกรานหนักคนที่มีความผิดกลบได้รับแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์คนที่ทรงธรรมสวินัยถูกถอดยศบ้างถูกจับศึกไปบ้างถูกขับไล่ออกจากวัดบ้าง ในความเวลวร้ายทั้งหลายเหล่านั้นยังไม่ได้สลายตัวไปแม่อาตมานี่เองสร้างความเป็นความเป็นปึกแผ่นในพระพุทธศาสนาทั้งทั้งด้านจิตใจและถาวววัตถกุก็ยังมีอรัชชีคอยลุกรานอยู่ <c oughs> แต่ได้ว่าในฐานะที่อาตมาเป็นสาวกขอออง,องสมเด็จพระรัมครู ก็พยายามอดทนแล้วก็ทนอดมาตลอดมาในที่สุดนัดตนปีพศ .2520 กิจึงมาตัดสินว่าเราพ้นจากความตายในคราวนั้นมาแล้วต่อไปถ้าตายคราวนี้ก็ต้องตายแน่ในเมื่อเราจะตายแน่เรามีความสุขเพราะใคร ชีวิตที่ยังมีขึ้นมาได้ก็อาศัยบิดามันดาเป็นแดงเกิดและบิดามันดาท่านก็แบบคบประงมท่านที่ไม่ยอมปล่อยให้เราตายาท่านจึงอยู่ในท้องเป็นความดีของท่านและชีวิตความเป็นอยู่ที่มีมานั้นก็ตรงถือว่าร่างกายและจิตใจเป็นสมบัติของบิดาและมันดาที่มอบให้เวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็อบรมให้ตั้งอยู่ในความดี เวลานี้ที่เข้ามาบวชในศาสนาพระองค์สมเด็จพรปัินสีพระองค์ก็ทรงส่องสอนให้ตั้งอยู่ในความดีช่วยส่งเสริมกันโ <c oughs> ดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระวิจิตรมาลทรงแนะนำว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาอย่ามาหวังลาบอย่าหวังยศอย่าหวังการสรรเสริญอย่าหวังสุข และก็อยองยาสะเทือนใจมาลาบหมดไปอย่าสะเทือนใจไม่ยศไม่ได้เนื้อเมื่อได้แล้วเข้า,าไปและอย่าสะเทือนใจเมื่อนินทามาถึงและอย่านนิจะสะเทือนใจเมื่อมีความทุกข์เข้ามาถึงอันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าบวชเข้ามาแล้วให้วางไปเสียอย่าเมาในราบยศทันเสริญสุข อย่าเสเทียนใจมันลาบเสื่อมยศเสื่อมนินทาแล้วก็ทุกเกิดขึ้นในรายการหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าการบวชเข้ามาแล้วนี้ต้องมีพรหมีหารสี่เป็นอัปปมัญญาหมายความว่าหนึ่งมีเมตตาความรักสร้างสันติสุขให้เกิดกำมวลชน อยากเป็นพระได้เป็นคระว่ายกตามทำตามพระธรรมวินัยที่ว่าเราเป็นมิตฉาเขาเรายการทีสององค์สมเด็จพระสมรัสมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําให้มีให้มีความสงสารเกื่อกคูณบุคคลผู้มีความทุกข์อะเป็นคนหรือสัใว่ก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงทําได้เราทํา นัเรียการที่สตัดอารมณ์อิจฉาทิสยาความดีเขาบอกคนอื่นไปเห็นใครได้ดีก็คลำดูว่าเหตุใดเขาจึงดีพยายามปฏิบัติตามนั้นรอยยินดีกับความดีที่เขาปฏิบัติข้อที่สองค์สมเด็จพระสงค์สมัติสุภาคให้พิจารณาว่าอารมณ์ใดที่สร้างความเสะเทียนใจ และการใดที่เกิดกับกายที่มันเป็นเหตุตามปกติวิสัยของมนุษย์ที่เกิดมาสมเด็จพระบระมศาสดาหให้ทรงวางเฉยวางเฉยหมายความว่จิตใจไม่เกิด,นกดวนกระวายเพราะหนีมันไม่ได้นี่ราการหนึ่งอีกราการหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรรงแนะนําว่าถ้าเป็นพระจงตัดความชั่วสี่เปรการคืนหนึ่ง ชันทายคติลำเอียงเพราะความรักสองโทสาคติลำเอียงเพราะความโกรธสามโมหคติลำเอียงเพราะความหลงสี่พยาคติลำเอียงเพราะความกลัวแลนต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่านิพานัสสัชิกริรยายะเอตังกาสาวังกเหตุวา ยิ่งแปลเป็นใจความว่าการรับภ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพนิพานนั้นนักบวชทุกองค์จะเป็นประเภทบวชตามประเพณีก็ตามบวชเพื่อเป็นอุปสมะชีวิกาก็ตามบวชเพื่อหวังความรู้ในพระพุทธศาสนาก็ตาม จะต้องมีกำลังใจเท่ากันว่าการบวชคราวนี้เราต้องการพระนิพพานไม่ใช่มาบวชเกา,เาะพระศาสนากินเอาพระศาสนาเป็นที่เป็นนั่งร้านมาเพื่อฝึกฝนอบรมตนเองให้มีบุญวัส,สนาารมีมีความรู้และความรู้ในพุทธศาสนานี่เข้าทำลายพระศาสนา โดยการไม่เคารพพระธรรมวินัยอย่างหนึ่งไม่เคารพพระราชยปกครองคณะสงฆ์ไม่เคารพสังฆานัดเรือว่ากฎมหาเทระสมาคมนี่บรรดาอารัชชีที่มีใจด้านประเภทนี้มีอยู่อาตมาเนี่ยถูกรุกรานมามากเจอาทางลงทุนสร้างวัดนับเป็นระยะเงินเป็นร้อยล้าน แต่ก็ถูกอันดา,าพานยึดอยู่ในผ้ากาสามาพัฒนิรุกรานหนักจึงกระทั่งตัดสินใจว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงไม่สามารถจะข้ามบ่วงนี้ไม่ได้เราก็จะไปกาดตนแยกออกจากบรรดาคณะสงฆ์ไทยในปัจจุบันจะมาตั้งนิกายนิกายหนึ่งซึ่งใครจะมายุ่งไม่ได้เด็ดขาดแต่ก็แบ็งเกิดเป็นการดี มีคุณอยู่บ้างสายพระเดชพระคุณสมเด็จพระพุทธโคสาจารย์วัดสามพยาและว่าสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชภาธิการามพร้อมด้วยคณะของท่านท่านพยายามอบอุ้มแล้วก็มีหลวงพ่อวัดไตรมิตรจะคุณใหญ่นะแล้วก็หลวงพ่อวัดแต่สมเด็จวัดสุทัศ แล้วก็มีบรรดาพระราชาคณะที่ดีๆอีกหลายสิบท่านมีคณะเบียนอีกเยอะท่านเห็นใจที่เห็นใจเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้ส่งความดีมีความดีรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วแต่ได้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัตันหลายพอฟังคำว่าสมเด็จ หรือว่าเจ้าคุณคือพระราชาคณะว่าใหญ่ขานาดนั้นน่ะทำไมจึงไม่ทำอะไรให้มันได้ขาดก็เขาได้โปรดเยลืมว่าในสังคมที่ประชุมกันตั้งฝ่ายพระรานีเทือหลักประชาธิปไตยมานานถ้าคนที่ประชุมกันนั้นมีอารัชชีหน้าด้านมากเขาก็จะไม่มองเห็นได้ด้านของความดีคนดีมีน้อย น้ำน้อยถึงแม้ว่าจะแพ้ไฟแต่ท่านน้ำจะมีความเย็นมากชั้นใดก็สามารถจะดับไฟได้เหมือนกันเป็นอันว่าสยายเรคุณท่านตามที่กล่าวนามมาแล้วนี้กล่าวนมามมันน้อยนะแต่ว่าที่ไม่ได้อ้างชื่อนิมมากพยายามต้านทานทุกอย่างจนทั้งงานที่เป็นไปด้วยดี แต่ก็ยังไม่ค่อยจะดีนักเวลานี้ที่มาพูดนี่เป็นวันที่27กันยายน2522ดีเงียบแต่ไม่ค่อยสงบเขายัางตั้งตนเป็นไฟสมขอนอยู่ขอบรรดาสาวกพองค์สมเด็จพระบรมครูคอยดูกันต่อไปถ้าลุกรานเมื่อไรคราวนี้เราจะถอนลากถอนโคนกัน จะจัดการไม่เหตุเหลือซากแม้แต่นิดเดียวทางนี้เพราะอะไรเพราะคาตะคืนอดใจต่อไปแล้วก็พระาศาสนาจะทิพไายเมื่อพศาสนาทิพไายบ้านเมืองมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะว่ามีพระเป็นผู้ทําลายสามัคคีทําลายความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ทําลายความดีของปวงชนชาวไทย สลายสามคีคนไทยแตกกันคนประเภทนี้เขาไม่เรียกพระเขาเรียกกันว่าส ok ัตว์นรกอย่าลืมนะว่าพระดีก็มีมากพระเลวก็มีมากจะเห็นว่าใครดีและใครเลวสักวันหนึ่งข้างหน้าหรือว่าบรรดาแทนพุทธบริษัททงหลายโดยทุนนายหยิบนางสือนะวะก็ว่าขึ้นมาดูพระวินัย ไม่ต้องดูอะไรกันมากดูพระวินัยอย่างเดียวพอพระที่ดีตามพระวินัยองค์สมเด็จพระจอมไตรย,ยังไม่เรียกพระยังเรียกว่าสมมติสงถ้าจะดีจริงๆแล้วก็จะต้องเป็นพระอริยเจ้าพระพทธเจ้าจึงเรียกว่าพระ,ะจรึงเรียกว่าพระถ้ายังไม่เป็นพระอริยเจ้าตแต่แต่ระโสดาบันขึ้นไปไม่ใช่พระ เป็นสมมติสองผูส้สมมติสนี้เราไว้วางใจอะไรไม่ได้เลยวันนี้ก็อาจจะดีแต่วันหน้า,าจ,จะเลวตอนเช้าอาจจะดีตอนสายอาจจะเลวฉะนั้นการบูชาพระขมันดาท่านพุทธบริษัทยังคิดว่าเมื่อวันที่เท่าไรจำไม่ได้เสียแล้วญาติโยมพุทธบริษัทเห็นจะเป็นวันที่ยี่สิบยี่สิบสองกันยายน ได้ไปออกสถานีโทรทัศน์ที่ช่องห้าของกองทัพบ,บกตอนนั้นมีญาติโยมท่านหนึ่งมาถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะพระที่ท่านมารับบาดบ้านฉันฉันถามท่านว่าท่านศึกษาอะไรได้ธรรมะชั้นไหนและปฏิบัติธรรมะขั้นไหนพระที่มารับบาดบอกว่าโยมอาตมาไม่ได้ศึกษาธรรมะ แล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะอาตมาเรียนมศห้าอาตมาเรียนการบัญชีญาติโยมท่านนั้นก็บอกว่าถ้าชิ้นนั้นแล้วก็ตั้งนับแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระคุณเจ้าไม่ต้องรับบาศบ้านฉันท่านถามว่าอย่างนี้จะบาปไหมที่เราไม่ใส่บาศอาตมาก็บอกว่าถ้าทําอย่างนั้นอาตมาก็ขอมโมทนา เพราะว่าพวกนี้ไม่เช่พระจัดว่าเป็นโจรปล้นพระพุทธศาสนาเมื่อในเมื่อไม่สนใจในพระธรรมวินัยแล้วก็มาโบวชอยู่ก็จะสร้างแต่วความชั่วจะไม่เห็นความดีของพระศาสนานะพยายามทําลายทุกอย่างที่พูดอย่างนี้จะถือว่าเป็นการแกลง้กลง,ก,ลงกันไหมก็ตอบว่าไม่ใช่การเป็นการแกลง้กลงเพราะอาตมาเป็นพระ เคยร่วมอยู่กับคนประเภทนี้มาในการก่อนนี่เป็นอันว่าวันนี้นะยังไม่ได้เข้าเรื่องนันสีหลวงพ่อปานมาพูดกันให้ฟังแต่ว่าแต่มาเองก็โดนคนประเภทนี้เมื่อมีวาสนาบารมีขึ้นมาแล้วก็ใช้อำนาจเบ่งทำท่าวักฉันมีอำนาจวาสนาฉันเป็นอย่างโน้นที่เป็นอย่างนี้ไอ้คำว่าเป็นเนี่ยมันเป็นโลกธรรม ตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์นี่มันเป็นโลกธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้วางทิ้งเสียในเมื่อรับก็รับได้ต,แดดแต,ดตดำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์ท่านถวายมาก็รับรับและจงอย่าบ้าตามยศจงอย่าบ้าตามตำแหน่งหน้าที่รักษาความดีตามพระธรรมวินยัย ก็จงจำไว้ว่าที่ภาษาริบทตรแนะนำพระว่าเราบทมาเพื่อความดับไม่มีเชื้อแต่ทำไมเราจะเอาเชื้อประเภทนั้นเข้ามาคุกรุนอยู่ในใจแล้วเชื้อเข้าไปเบ่งกับบรรดาประชาชนทั้งหลายโดยเฉพาะด้วยกันโดยเฉพาะ,ะอย่างยิ่งพระด้วยกันญาตามานี่โดนเชื้อบา้บาบ้ารุกรานมานานนักหนา แต่ขอบริก,กรายกบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้ทงหลายโดยทุนหน้าว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าเชื่อจังไรนี่เข้ามากระทบมาไรเมื่อนั้นจะต้องต่อสู้กันถึงที่สุดและในที่สุดถ้าเราไม่สามารถจะต้านทานด้วยพระธรรมวินัยเราก็จะใช้กำลังใหญ่ถอนรากถอนโคนเชื่อเราเลวนี้ให้หมดไปจากเขตพระพุทธศาสนา อาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาวันนี้กับพรุ่งนี้ยังหาเรื่องราวอะไรดีไม่ได้นอกจากจะมาพูดส่งเด็กกันอย่าแบบนี้นะพูดแบบคนบ้าเพราะว่าต้องพูดแบบคนบ้ากันนะแน่เพราะเราบ้าเพื่อศาสนาดีบ้าเพื่อให,ให้ให้ประเทศชาติทรงตัวอยู่ มองดูเวลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่เป็นสาวโกโคองสมเด็จพระบรมครูเวลาหมดเสร็จแล้ววันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี